นี่ผมจะแปลงคั่วแห้งไก่ครับจัดเมนูกับแกล้มเหี่ยกำเครื่องพริกเครื่องแกงก็บ่มีนะครับมีข่าจะไคร้ฮากผักชีกระเทียมหอมแดงขมิ้นเหียพริกแห้งพริกมาอันนะครับเต้าที่มีครับเต้าที่หาได้เนาะส่วนผักผมที่หาได้ก็มีมะเอียข่าผมจะซอยเป็นแว่นจะไคร้จะซอยเป็นแว่นใบมะกรูดฉีกเอาเอาใส่ตอนท้ายพริกนี่จะใส่บ่ใส่ก็ต้นหอมผักชีเหียมะเอียวัตถุดิบง่ายๆเต้าที่มีส่วนไก่ที่ผมใช้จะเป็นสะโพกติดน่องครับแล้วก็มีตับเหียมานะครับ มาผมก็จะตำให้มันเข้ากันครับตำให้มันหมอกพอให้พอดีหมอกหยาบๆเนี่ยครับไม่ต้องละเอียดแต่ครับเป็นอย่างไปบ่ได้เห็นแล้วนอกจากกับแก้มครับ ในยามฝนตกสิสิ พอแล้วครับ สวัสดีครับผมเชฟแชมป์ละออนไทยลือวันนี้จัดเมนูกับแก้มเหี่ยกำกับแก้มวันนี้ผมจะแปลง คั่วแห้งไก่ครับคั่วแห้งก็ได้เนาะคั่วแห้งก็ได้เนาะบ้านเรากระทะฮ้อนแล้วใส่น้ำมันไปครับ เบาไฟลงไปหน่อยเดี๋ยวควันจะเต็มบ้านเนาะ ใส่พริกแกงที่เฮาตำแล้วลงไปครับใส่ลงไปเลย คั่วเจ้าพัดเจ้าให้มันหอมเนาะ ค่อยๆพัดค่อยๆคั่วค่อยๆเจ้า ไฟอ่อนๆครับ มันหอม พอมันหอมได้ตี้แล้ว จากนั้นเราก็จะใส่ไก่ลงไปครับไก่ที่เราใช้ก็จะเป็นส่วนสะโพกกับน่องเนาะใส่ลงไปเลย ผมก็จะใส่กลืนลงไปเลยนะครับ มันสุกยากเนาะใส่ลงไปเลยไก่ผมจะซับชิ้นใหญ่หน่อยครับเพราะว่าไก่เมืองนอกมันจะเปื่อยง่ายผมคิดว่า เมนูคั่วแห้งไก่คั่วแห้งไก่เป็นเมนูกับแก้มในดวงใจของใครหลายๆคนแน่นอนครับขาดบ่ได้ครับบ้านเฮาเนาะไก่ตีไก่โจนไก่โจนการเนี่ยสามารถเอามาคั่วแห้งคั่วแห้งไก่ได้เลยไก่นึ่งไก่นึ่งเมืองก็ได้ครับแต่วันนี้อยากกินคั่วแห้งไก่เนาะเตียวลุยน้ำลุยฝนไปนะวันนี้ก็ฝนตกครับเลยไปเสาะซื้อไก่มาได้น่องที่สะโพกมาเครื่องในเหียตับเหียกลืนมันเหียมาครับในช่วงเวลาที่รอให้มันสุกเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปพอบรรยากาศฝนตกซิซิเนี่ยอย่างดีฮะเหียไอผมเออแปลงกับแก้มแต่คนที่อื่นอะบ่หัวแปลงเนี่ยอย่างเนาะฝนตกซิซิเนี่ยอย่างดีฮะอากาศณตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ด สิบสององศาเนาะเริ่มเข้าหน้าฝนละเริ่มเย็นเริ่มหนาวละอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพดีๆนะครับผมพอมันได้ตี้ได้สักกำแล้วมันสุกได้สักกำแล้วใส่ตับลงไปเลยครับ มาใส่ตับลงไปเลยใส่ก่อนเดี๋ยวมันจะสุกแล้วมันจะเละเนาะ อู้หอมขนาดครับเพื่อนๆเครื่องแกงถึงครับ เลยหอมครับ ขนาดยังไม่ได้ปรุงรสไม่ได้ใส่น้ำฮะไม่ได้ใส่น้ำปลาด้วยนะหอมขนาดครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำล้างโคกครับใส่ไปเลยน้ำล้างโคก คนเฒ่าคนแก่เป็นว่าใส่น้ำล้างโคกไปตัวน่ะ มันจะล้ำวะ สำหรับผมแล้วผมคิดว่า เปิดล้างพริกล้างเกลือในโคกให้มันเสี่ยงเนาะประมาณนั้นนะครับที่ผมคิดว่านะครับล้างหมดล้างมาอยู่ที่รสมือของผู้คนเนาะไม่ได้ว่าไม่ได้อย่างนะครับ <laughs> ในความคิดความรู้สึกของผมเนาะไปไปครับต้มไปจ่อไปจนมันเปื่อยครับคนมันเห็นน้อยนะครับเนาะ มันสุกทั่วถึงกันครับออกภาษาแล้วคือตึงหาบ้านเขาเนาะโอ้เจ้าหมูเจ้าฝูงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเพื่อก็จัดฉลองออกภาษากันเนาะส่วนเฮาแล้วส่วนเฮาแล้วแรงงานทำงานอย่างเดียวเก็บเงินเก็บทองอย่างเดียวครับถึงเวลาปิกบ้านเนาะไปครับเฮาไปปรุงรสกันครับผมก็จะใส่เกลือผงชูรสผงปรุงรสแล้วก็น้ำห้าเหี่ยเมื่อกี้ครับส่วนน้ำปลาเดี๋ยวผมไปตบท้ายทีหลังเนาะอืมหอมขนาดครับผมไก่เปื่อยสุกได้ที่แล้วเราก็ใส่ผักลงไปนะครับใส่ลงไปเลยครับใส่ไปแล้วคั่วแห้งไก่สไตล์เชฟแชมป์ละอ่อนไทยลื้อครับโอ้หอมขนาดเพื่อนๆใส่ผักแล้วหอมขึ้นมาทันทีเลยครับเร่งไฟให้น้ำมันแห้งหน่อยเนาะตบท้ายด้วยน้ำปลาให้หน่อยครับขาดบ่ได้เลยครับน้ำปลาของเขาครับใส่แล้วมันจะหอมขึ้นมาทันทีเลยนี่ใส่นักมันจะเค็มขออนุญาตจิ้มจิ้มกันเนาะมือเนี่ยแหละครับทำกินเองครับอาหารทุกสิ่งทุกอย่างผมมีอย่างนักมีอย่างหลายครับเพียงแค่เขาใส่ใจออกมาดีหมดครับออกมาอร่อยมาล้ำหมดนะครับแต่แหมอย่างต่างหินต่างแดนวัตถุดิบอย่างหาได้เอามาใส่เลยครับมันบ่มีทูกบ่มีพิษครับผมจะป้าไปพอใกล้ๆเนาะคั่วแฮมไก่สไตล์เชฟแชมป์ละอ่อนไทยหรือง่ายๆครับวัตถุดิบเต้าที่หาได้เต้าที่มีบ่ฮูกและบ่พิษครับผมอยู่ต่างที่ต่างหินต่างแดนก็ทำได้ครับผมขอให้มีเบสหลักๆคือขิงข่าจะไคร้ใบมะกรูดครับหมอเอี้ยครับใจได้แล้วเมนูออกภาษาจัดให้สักสองโบกครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ